ยายเฮ็ดอิหยังอะ
สับบักฮุงให้ลูกค้าตำบักฮุงให้ลูกค้ากิน สับมะละกอนะคะตำให้ลูกค้ากินค่ะวันนี้ ลูกค้าเยอะมากลูกค้ายายสมรักเยอะมาก เออ อีหลีค่ะพี่น้องค่ะค่ะเบิ่งเด้อ บักฮุงกระด้วยใหญ่ใหญ่เต็มเต็มเต็มเนื้อ บักฮุงดกดก
มันเป็นหน่วยละโลบ่
ว้ายโลกอย่าง
โลกว่า บ่
บอก สองโลกทีเดียว
สองโลบ่ติ
ลูกค้าก็มารอแล้วแหละค่ะอยู่ข้างล่าง แม่ค้ายังสับไม่เสร็จเลย
สงสัยร้านเขาจะเปิดได้นี่
แม่นเปิดค่ำค่ะวันนี้เปิดค่ำ ร้านเปิดค่ำมาก โอ้ปวดเอ็นข้อลูกค้าเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาฝานลงให้ลูกค้ากินแล้วค่ะเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้ายายสมรักเยอะขนาดไหนนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อ
พร้อมเสิร์ฟแล้วแม่นบ่นี่
พร้อมหรือยังคะกล้องพร้อมหรือยังคะ มาค่ะมา
สิพามาเจ้าเบิ่งเด้อบัดนี้
มาเบิ่งลูกค้ายายสมรักเด้อ
อืมอันนี้ลูกค้า ลูกค้าเราเด้อนี่
มาดูลูกค้าค่ะลูกค้ามาแล้ว
แตกยามๆอยู่ลูกค้าเพิ่น
เอาเข้าคิวกันแน่ผู้ใดมักสมมักหวานบ่เห็นสั่งเลยฟาดอย่างเดียว อืม ลูกค้าข่อยได้พี่น้องค่ะ ลูกค้าตาบอกคงยายสมรักเบิ่งเอารถ โอ้ยคือยังยัง ลงตรงๆเนี่ย ใจเย็นค่ะลูกค้าแม่ค้าฝานไม่ทันนะคะ แม่ค้าฝานบักหุ่งไม่ทันนะคะ โอ้สับมาอีกกันนะถาก่อนถาก่อน ถาก่อนค่ะถาก่อน